สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับ Pick a Card หัวข้อวันนี้ก็คือข้อความจากเทวดานางฟ้าของคุณนะคะ ประจำตัวคุณอยากจะบอกอะไรกับคุณนั่นเอง ชอบตัวเลือกไหนนะคะ เลือกได้เลยนะคะ ตัวเลือกที่หนึ่งสีฟ้า ตัวเลือกที่สองสีแดง และตัวเลือกที่สามสีเขียวนะคะ ถ้าเลือกได้แล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มกองที่หนึ่งใช้เซนส์ใช้แว็บแรกได้หมดเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกองที่หนึ่งกันเลยค่ะ สำหรับใครที่เลือกกองที่หนึ่งสีฟ้าฝากกดไลค์ Subscribe แชร์กระดิ่งติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วก็เป็นการอ่านแบบ general โดยรวมนะคะ แนะนำให้ดูส่วนตัวเพื่อความชัวร์ชัดเจนนะคะสำหรับใครที่ยังไม่เคลียร์เนาะได้ที่ v star เก้าเก้าเก้า นะคะ ถามได้ทุกเรื่อง บางเรื่องที่คุณรู้สึกไม่กล้าเปิดใจกับใคร ไม่กล้าปรึกษาใครก็มาดูได้นะคะ เป็นเรื่องที่แบบไม่ไว้ใจใครเลย หรือเป็นเรื่อง sensitive มากๆได้หมด จะได้ช่วยแก้ไขหาทางออก จะได้รู้สึกดี จะได้แบบว่า confirm ให้ได้นะคะ โอเค Seven of Pentacles นะคะ ไพ่นี้น่ารัก แอนไม่รู้เห็นเห็นสตรอเบอรี่นึกถึงกองสอง หรือคุณอาจจะต้องไปดูกองสองด้วยก็ได้นะ <laughs> กองที่หนึ่งอาจจะต้องไปดูกองที่สอง ซึ่งกองที่สองไม่ไม่รู้นะว่าจะแบบเป็นเรื่องของอะไรนะคะ แต่เดี๋ยว เอ่อเห็นไหมเห็นสตรอเบอรี่แล้วนึกถึงกองสองเลย เพราะตอนแรกแอนแบบว่า เอ๊ะ จะเอาเป็นกองที่หนึ่งดาว กองที่สองสตรอเบอรี่ไหมยังคิดคิดอยู่เลยแบบ เด่นนะคะ กองหนึ่งแอนเห็นว่ามีโอกาสได้เดินทางนะคะ หรือจะมีเกี่ยวกับอะไรเดินทาง มีเกี่ยวกับการเดินทางนะคะ พูดถึง star มันก็เหมือนท้องฟ้าเลยเนาะ มีโอกาสที่จะได้เดินทางใครที่อยากจะไปเรียนต่อ ใครอยากจะไปทำงานต่อ ไม่ว่าจะเป็นต่างจังหวัดหรือโยกย้ายนะคะ หรือจะเดินทางไปต่างประเทศไปเที่ยวไปเรียนไปทำงาน ได้หมด มีโอกาสที่ดวงคุณจะเปลี่ยนจะเปิดการเปลี่ยนแปลงให้กับคุณ คุณจะได้ย้ายอะย้ายไปอยู่ที่หนึ่ง ย้ายไปแบบ ไปอยู่ที่ใหม่ ย้ายไปเจองานใหม่ หรือจะต้องย้ายไปแบบอาจจะพบรักกับใคร หรือมีใครเข้ามา ชาวต่างชาติเข้ามา พาคุณไปอยู่กับเขาอ่ะก็ได้นะคะไพ่ขึ้นโชคชะตานะ มันมีอะไรบางอย่างนะคะ แต่ก็อุปสรรคเยอะเหมือนกัน แต่เห็นไหมมี Chariot เนี่ย มันจะมีเรื่องของการเดินทางเข้ามานะคะ แต่ไพ่ไม่ได้บอกอะไร แต่รู้สึกว่าคุณจะ enjoy มีความสุข เกี่ยวกับการเรียนการงานหรือความรักได้หมดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นแอนมองว่า กองที่หนึ่งนะคะเอ่อจะเป็นเรื่องของการเดินทางหรือการมันจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ในดวงชะตาของคุณโดยตรงนะคะ โดยเฉพาะคนที่เกิดราศีธาตุน้ำนะคะ ธาตุน้ำก็จะมีมีนกรกฎพฤศจิกอันเนี้ย ถ้าคุณเกิดในหรือจะเกิดในเดือนชาวธาตุน้ำก็ได้นะ เดือนมีนา เดือนกรกฎาเดือนพฤศจิกานะคะ คุณกำลังจะเจอกับการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่นะคะ อาจจะเจอคนที่ อาจจะเจอคนทางไกลเข้ามาในชีวิตแล้วพร้อมที่จะแบบสร้างครอบครัวหรืออยากจะพาคุณไปด้วยหรืออาจจะเจอโอกาสในรูปแบบว่ามีคนมา offer คุณไปทำงานด้วยอะไรด้วย หรือ offer ไปเรียนอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ แต่เห็นเกี่ยวกับการเดินทางการเปลี่ยนแปลงการโยกย้ายแล้วก็เกี่ยวกับการไปต่างประเทศเลยแหละ เป็นอะไรไกลๆเหมือนดวงคุณน่าจะเปลี่ยนเห็นไหม เออน่าจะเปลี่ยนให้พอนี้ก็เหมือนดวงดาวเหมือนไอ้นี่แล้วแอนเห็นแบบ เหมือนคุณจะต้องย้ายไปอยู่ที่หนึ่งอะเวลา timing ที่คุณจะอยู่อะมันจะเปลี่ยนไปอะมันจะมีการเปลี่ยนแปลงแบบ อะไรสักอย่างเลยค่ะ บางคนเนี่ยอาจจะต้องทำตามความฝันตัวเองนะ ถ้าคุณมีความใฝ่ฝันว่าอยากไปเรียนต่างประเทศ อยากไปใช้ชีวิตต่างประเทศ อยากไปทำงานต่างประเทศนะคะ ก็ขอให้ทำนะคะ แล้วก็มีคำว่า The Star อีกแล้วนะคะ มีคำ The Star ออกมาให้นะ บอกเลยนะว่าชีวิตของคุณเนี่ยคุณเลือกได้ว่าคุณอยากจะเป็นอะไรอยากจะทำอะไรนะคะ แล้วก็ไปให้ถึงแล้วคุณจะไปถึงดวงดาวนั้นนะคะ ดวงดาวนั้นก็คือที่ที่มันแบบตอบโจทย์กับคุณแน่นอน ก็คือให้เลือกตามความฝันตัวเองคุณใฝ่ฝันอยากทำอะไรอยากเป็นอะไรก็ขอให้ทำอยากไปเรียนต่ออยากไปทำงานที่ไหนขอให้เลือกในสิ่งที่คุณชอบ แล้วเดี๋ยวโชคชะตาจะเปิดทางให้กับคุณอีกทีหนึ่งนะคะ เรื่องการเดินทางช่วงนี้ถือว่าเด่นนะวีซ่าผ่านนะคะ อย่าหมดหวังด้วย มีของคุณก็จะขึ้นแบบวีซ่าผ่านนะช่วงนี้คือถ้าจะเดินทางในช่วงที่คุณมาดูคลิปเนี่ยดวงกำลังจะเปิดให้เดินทางนะคะ เพราะฉะนั้นอีกอาจจะแบบอีกไม่กี่เดือนหรือช่วงกลางปีแอนมองว่าหลายๆคนเนี่ย เด่นในเรื่องของ เหมือนกับทำอะไรมันจะราบรื่นนะคะ ถ้าแบบว่าบางคนเนี่ยขอสัญชาติหรือเปล่าเกี่ยวกับพวกเอกสารอะไรเงี้ยจะราบรื่นจะผ่าน แล้วก็จะมีเรื่องของการเดินทางวีซ่าจะผ่านนะคะ แล้วก็ไพ่บอกว่า progress นะคะ ประตูกำลังมันเหมือนกับตอนนี้เราอาจจะติดอยู่เนาะ อ่าตอนนี้เราอยู่ในช่วงไฟแดงไฟเขียวกำลังจะมา เพราะฉะนั้นมันจะได้การขับเคลื่อนไปข้างหน้าดวงคุณจะเปิดให้กับคุณไปข้างหน้านะคะ แต่จะต้องเป็นสิ่งที่คุณอยากทำหรือสิ่งที่คุณใฝ่ฝัน สิ่งที่คุณอยากเป็น ไม่ว่าจะเป็นอาชีพอะไรอย่างเงี้ย บางคนก็มีโอกาสได้พบรักนะ ถ้าพูดถึงก็มีเรื่องของความรักเข้ามาเหมือนกัน มีโอกาสได้พบรักกับคนทางไกล นะคะ แล้วก็จะได้ย้ายไปอยู่ที่ประเทศเขาด้วยสิประเด็นนะ <laughs> เออ นะคะ มันมีเรื่องของการทำไมไม่รู้กองนี้มันแบบติดแต่ในหัวแอนในเรื่องการเดินทางเดินทางอยู่เงี้ย อืม นะคะ เนี่ยเขาบอกว่าให้เอ่อ เชื่อในปาฏิหาริย์นะคะ เชื่อในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ให้เชื่อในนางฟ้าเทวดาประจำตัวคุณ ให้เชื่อในโชคชะตาคุณ เพราะว่าตอนนี้เหล่านางฟ้าทั้งหลายนะคะกำลัง support คุณกำลังจะพาคุณเนี่ยออกจากที่หนึ่งอะไปส่งอีกที่หนึ่ง ซึ่งแอนไม่รู้มันคืออะไร แต่ว่ามันก็เกี่ยวกับการงานชีวิตคุณอยู่นะ หรือความรักก็ได้ เพราะไอ้กบตัวเนี้ย ไอ้กบในไพ่เดทเนี่ยมันเหมือนทำให้แอนนึกถึงว่าคุณกำลังจะเจอใครที่แบบว่า เป็นคู่ของคุณหรือเปล่านะคะ แต่เขาไม่บอกไง เขายังไม่บอกว่าคือใครหรืออะไร แต่ให้รู้ไว้เลยว่าถ้าตอนนี้คุณมีเป้าหมายนะคะ ในการที่จะทำอะไรให้กับตัวเองเนี่ย ให้ขอให้ทำไปก่อนเนาะ เกี่ยวกับความฝันการงาน แล้วเดี๋ยวมันก็จะเนี่ย พอคุณเดินเดินไปนะคะ คุณก็จะไปเจออะไรที่มันเป็น เอ็กซ์ตร้า โบนัสให้กับคุณอีกนะคะ อาจจะเป็นความรักนั่นเอง แต่เรื่องการเดินทางเด่น ใครอยากจะเดินทางโยกย้ายช่วงนี้ ขอให้ ตัดสินใจ take action ทำได้เลยนะคะ มันมันจะผลส่งผลดีกับคุณ โอเค เรามาดูไพ่ใบสุดท้ายกันว่า มีอะไรจะออกมา จริงๆวันนี้อันจะไม่ได้อัดคลิปด้วยนะ เพราะว่า มันดึกแล้ว <laughs> นะคะ ลองนั่งสมาธิดูนะ เผื่อจะช่วยได้ตื่นนอนก่อนนอนเนี่ย ลองนั่งสมาธิสัก ห้าถึงสิบ นาที คุณอาจจะรู้คำตอบ คุณอาจจะเห็นแนวทาง หรือคุณอาจจะเกิดไอเดียวิ่งวับ อะไรเงี้ย ขึ้นให้กับคุณก็ได้ แต่ไพ่ว่าให้หัวเราะเข้าไว้ ยิ้มเข้าไว้ อย่าเสียใจ อย่าร้องไห้นะคะ บางคนเจอปัญหา เจอทางตันเนี่ย มันยังไม่ตัน แต่แค่ว่านางฟ้ายังไม่ได้ช่วยคุณนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดา เหล่าเทพทั้งหลายยังไม่ได้ช่วยคุณ แต่ถ้าคุณไม่หมดหวังนะคะ เดี๋ยวมันจะมีทางออกให้กับคุณเอง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามนะคะ บางคนอาจจะเป็นเกี่ยวกับแบบว่าอยากอยู่ต่อต่างประเทศ แต่ไม่สามารถมีเหตุการณ์ให้อยู่ได้ อาจจะต้องเป็นช่วงที่คุณต้องย้ายไปที่อื่นหรือเปล่า ไปประเทศอื่นไปอะไรอื่นอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ แต่บอกไว้เลยว่าตอนนี้อย่าเพิ่งคิดอะไรมาก ใช้ชีวิตของเราต่อไป ตัดสินใจด้วยตัวเอง ทำตามความฝันของเรา หา passion หาแนวทางของตัวเองให้ได้ก่อน แล้วทำตาม ทำตามความฝันตัวเองซะ แล้วทุกอย่างมันจะออกมาดีนะคะ ดวงกำลังจะขับเคลื่อนไปข้างหน้ากำลังจะเปิด เดินหน้าให้คุณ ซึ่งแอนมองว่าตอนนี้มันเป็นเดือนพฤษภาแล้วไพ่มันออกมาค่อนข้างมิถุนากรกฎา เด่นมากช่วงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นอีกนับจากวันที่คุณมาดูคลิปอะบวกไปประมาณสักเดือนสองเดือนสามเดือนก็ได้ มันถึงจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนหรือจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ เพราะฉะนั้นให้อดทนแล้วก็แอนมองว่ามันจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงอะไรแบบปุบปับกระทันหันก็ได้นะคะ ทำให้คุณต้องย้ายแบบย้ายที่ทำงานกระทันหัน หรืออาจจะต้องมีเหตุให้คุณไปต่างประเทศหรือมี offer จากใครบางคนจากทางไกลเนี่ยมาให้กับคุณคุณก็ต้องโยกย้ายนะคะ เพื่อที่จะไปรับ offer ใหม่แล้วก็เจอสิ่งใหม่ๆที่มันดีกว่าเดิม เพราะว่าดวงของคุณมันทั้งหกดาบแล้วเวลาหกดาบกับ Chariot มาเมื่อไหร่เนี่ยมันจะต้องมีการที่แบบเดินทางโยกย้ายนะคะ บางคนอาจจะไปเที่ยวก็ได้ก็วีซ่าจะผ่านนะคะ ก็ไปได้จะได้ไป enjoy ไปใช้ชีวิตของคุณ ไปแบบประเทศที่เราใฝ่ฝันอะไรเงี้ยได้หมดเลยนะคะ แต่แอนคิดว่ามันจะต้องมีการเดินหน้าการเปลี่ยนแปลงอะไรสักอย่าง คุณอาจจะแบบรู้สึกว่าจะต้องก้าวออกจาก comfort zone ของคุณด้วย บางคนอาจจะรู้สึกยังไม่พร้อม แต่มันจะต้องเกิดขึ้นแล้ว เพราะดวงมันเวลามันถึงแล้วค่ะ เวลามันมาแล้วดวงกำลังจะเปลี่ยนแปลงให้กับคุณแล้ว แต่มันจะเป็นสิ่งที่ดีนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าลืมมองสิ่งดีๆ แล้วก็คิดบวกเข้าไว้ด้วยนะคะ กล่องที่หนึ่งประมาณนี้ค่ะ แต่แอนคิดว่าเนี่ยจากตัวเลือกคุณอะสิ่งที่คุณใฝ่ฝัน สิ่งที่คุณเคยต้องการ มันกำลังจะเป็นจริง มันกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ แต่คุณก็ต้องมีการแบบเปลี่ยนแปลงตัวเองนิดหนึ่งนะคะ ไพ่เดทบางทีมันก็คือไพ่ที่แบบว่าเราอาจจะต้องแบบบางคนไม่ได้อยากย้ายงาน แต่คุณอยากจะมีชีวิตที่ดีกว่าใช่ไหม มันก็จะต้องมีเหตุแบบให้เราต้องย้ายงาน มันก็ทำให้เราแบบรู้สึกไม่ชอบเลยอะไรเงี้ย แต่พอเราย้ายไปปุ๊บเนี่ยเราถึงจะชอบมันนะคะ มันจะแบบเจอสิ่งที่แบบไม่ชอบก่อนแล้วเราถึงจะชอบนั่นเองนะคะ คล้ายๆว่าอยากจะเห็นสายรุ้งหลังฝนเนี่ยเราก็ต้องเจอแบบฝนที่ตกหนักๆหรือพายุแทบจะเข้าเลย แต่สุดท้ายเราก็จะได้เห็นกับสายรุ้งที่คุณรอคอยนั่นเองนะคะ ใครมองว่าเดี๋ยวคุณจะยิ้มได้คุณจะกลับมามีความสุขอีกครั้งนะ ประมาณนี้นะคะสำหรับใครที่เลือกกองที่หนึ่งนางฟ้าเทวดากำลังจะช่วย support คุณอยู่ เพราะฉะนั้นขอให้มั่นใจในการตัดสินใจและเลือกเส้นทางเดินตัวเองซะ อยากทำอะไรทำอยากเป็นอะไรเป็นนั่นเองนะ โอเค ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปต่อกองที่สองกันเลย สำหรับใครที่เลือกกองที่สองสีแดงฝากกดไลค์ Subscribe แชร์กระดิ่งติดตามให้ด้วยนะคะ ส่วนใครที่อยากจะดูส่วนตัวเพราะยังเป็นการอ่านแบบ General อยู่ก็มาดูได้ที่ v star เก้าเก้าเก้า นะคะ จะชัวร์กว่าชัดเจนกว่าถามได้ทุกเรื่องเลย บางเรื่องที่คุณแบบว่า sensitive ไม่กล้าปรึกษาใครเป็นเรื่องที่แบบละเอียดอ่อนหรือแบบไม่มีใครเข้าใจเนี่ยได้หมดเลยนะ หรือบางเรื่องเป็นเรื่องที่แบบสิบแปด เอ่อ ออกแนว สิบแปด บวกหรือเป็นเรื่องที่แบบ sensitive มากๆไม่กล้าอะไรเงี้ย ก็สามารถมาลองลองปรึกษาได้นะ ถ้าไม่แอนพูดกองนี้เป็นกองแรกเลยมั้งเนี่ยที่พูดไปสิบแปดบวกจริงๆจะบอกว่าเป็นเรื่องที่ sensitive ละเอียดอ่อน อาจจะมีแนวนั้นก็ได้นะ <laughs> ก็ลองมาได้นะ กองที่สองแปลกๆ เอ๊ะ มาความรักปะเนี่ย <laughs> นะคะ ก็ได้หมดเลย จะได้ช่วยแก้ไขหาทางออกหรือ confirm ให้กับคุณได้นะคะ โอ้ทำแอนมึนเลยอะ โอเคแปดถ้วยเห็นไหมมันจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับความรู้สึก energy เรื่องละเอียดอ่อนเรื่องอ่อนโยนเรื่องความหวั่นไหวช่วงนี้คุณอาจจะรู้สึกไม่มั่นใจว่าเอ๊ะสิ่งที่เราเผชิญอยู่หรือสิ่งที่เรากำลัง คิดอยู่เนี่ยมันใช่หรือเปล่ามันจริงหรือเปล่าซึ่งบอกเลยกองสองแอนว่าไงก็ต้องออกมาเป็นแนวความรักนะคะ จะต้องเป็นความรักเหมือนคุณมีคนคุยแล้วคุณอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะฉันคิดไปเองมันไม่ใช่หรือเปล่ามันจริงหรือเปล่าอะไรเงี้ย อืมตอนแรกนึกว่าไพ่เนี้ยเป็นไพ่ The Moon แล้วไพ่ The Moon ก็ออกมาคุณไม่มั่นใจเนี่ยคุณไม่มั่นใจว่าเขาจะใช่คู่คุณไหมบางคนอาจจะแบบว่าเดียวกับคนสาธารณะคนทางไกลคนมีชื่อเสียงคนหน้าตาดีคนหล่อคนสวยนะคะเอ่อแต่รู้สึกจะมีเรื่องระยะทางเหมือนกันนะมีเรื่องการเดินทางระยะทางอุปสรรคแต่จริงๆแล้วแอนมองว่าคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่บ้างานนะคะหรือเป็นคนที่รักสันโดษหรือชอบอยู่กับตัวเอง อ่าเป็นคนที่อาจจะมีชื่อเสียงมีหน้าตาดีอะไรต่างๆนานาก็ได้นะ มันเลยทำให้คุณแบบไม่มั่นใจว่าเอ๊ะ คนนี้จะใช่คู่เราจริงๆหรอมันใช่หรอเราจะเป็นผู้โชคดีจริงๆหรอนะคะถ้าคุณดูดีๆนะคะมันมีเจ้ากบตัวนี้อยู่ข้างๆนะมันทำให้นึกถึงแบบ เรื่องพวก fairy tale ที่เป็นแบบของดิสนีย์เลยแบบอะไรก็เกิดขึ้นได้นะคะ everything possible จริงๆนะคะ The Hermit ถ้าคุณกำลังคิดอยู่ว่าคนที่คุณดิวอยู่เนี่ยเขาโสดจริงไหมเขาก็โสดจริงๆนะแล้วก็เป็นคนที่บ้างานหรือทำแต่งานด้วยนั่นเองนะคะค่อนข้างอยากจะทำงานเก็บเงินมีเป้าหมาย passion อยากจะซื้อบ้านซื้อรถซื้ออะไรของเขาเพราะฉะนั้นตรงนี้อาจจะเป็นอุปสรรคก็คือทั้งทางไกลระยะทางไกลแล้วก็เขาเองเนี่ยยังไม่พร้อมที่จะเปิดใจให้กับความรักแล้วก็เขาเองเนี่ยจะโฟกัสแต่เรื่องของ ตัวเองก่อนในช่วงนี้นะคะทำหน้าที่ตัวเองอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเรามาดูกันซิว่าแอนอยากจะรู้จังเลยว่านางฟ้าเทวดาบอกให้คุณใจเย็นๆอย่าคิดมากอย่าเพิ่งไปสนใจให้กลับมาอยู่กับตัวเองรักตัวเองก่อนนะถ้าใครที่ดีลกับความรักบอกเลยว่าเอออย่าเพิ่งไปตามหาความรักส่วนบางคนที่อยู่กับตัวเองมานานเริ่มจะคิดว่าเออฉันจะอยู่โสดนะฉันไม่เอาใครละอย่าคิดแบบนั้นคุณมีคนที่จะเข้ามาในวันข้างหน้าแล้วจะเป็นคนที่ดีมากๆแล้วคุณจะรู้สึกแบบ มันเหมือนกับคล้ายๆว่ามันจะแบบคุณได้ตอนนี้คุณได้สตรอเบอรี่อยู่ในมือละเขาบอกว่าอันนี้ของเธอนะแต่อย่าเพิ่งกินนะคะคุณก็ต้องอดทนต้องใจเย็นอ่ะเอออย่าเพิ่งไปกินมันนะอะไรอย่างเงี้ยคือคุณต้องอดทนคุณต้องรออย่าประชดอย่าน้อยใจอย่างงอนในโชคชะตาเด็ดขาดนะคะ เอ่อเดี๋ยวขอ เปิดนะคะเหมือนจะเห็น The Lover ออกมาขอเคลียร์ไพ่นิดหนึ่งจะถามหน่อยว่าแต่ถ้าเกิดคุณเนี่ยมีคนอยู่ในใจหรือเป็นแบบใครที่มาแล้วแบบอินกับความรักพอดีเนาะอยากจะรู้จังเลยว่าสรุปแล้วเนี่ย นะคะ มันจะยังไง King of Wands นะคะ สิบดาบก็ยังไม่ให้คิดอยู่ดีนะเขาก็บอกให้ปล่อยไปเลยไม่ต้องไปคาดหวังกับความสัมพันธ์นี้ไม่ต้องไปสนใจถึงเขาคนนั้นนะคะ อืม เหมือนกับให้เราได้ไพ่ The Star ด้วย ให้เราจัดการตัวเองไปก่อนแล้วสุดท้ายอะมันจะสมหวังเองสิ่งศักดิ์สิทธิ์โชคชะตานางฟ้าเทวดาเนี่ยจะทำให้มันเกิดขึ้นเองแบบที่คุณคิดไม่ถึงนึกไม่ถึงนะคะ ถ้าอย่างนั้นจะขออีกใบนะคะถ้าคุณจะแบบว่าได้ลงมันเหมือนกับเป็นคนที่อยู่ในใจคุณในความคิดคุณด้วยแหละแอนมองว่าไม่ใช่ใครคนใหม่แต่ถ้าใครที่โสดสนิทแบบรู้สึกว่าเออไม่มีใครยังไม่เจอใครเงี้ยคุณมีโอกาสจะได้เจอคนที่ดีที่ใช่นะที่เป็นแบบรักแท้คู่แท้คู่ที่แบบอยู่ด้วยกันแล้วมีความสุขนะคะ เนี่ยมันมีโอกาสอยู่นะคะ และแอนมองว่าคุณจะสมหวังนะคุณจะสมหวังกับสิ่งที่ คุณเคยขอหรือบางคนเคยขอพร คุณจะได้สิ่งนั้น หรือใครเพิ่งไปขอพรมาหรือเปล่านะคะ โดยเฉพาะใครไปขอความรักมา เดี๋ยวคุณจะได้สมหวังนะคะ แต่ยังไม่ใช่เวลาที่คุณจะต้องสมหวังกับความรักนั่นเอง ยังไม่ใช่ช่วงนี้ แต่คิดว่าเป็นเรื่องของอนาคตวันข้างหน้าเนี่ยไพ่บอกเดี๋ยวมีโอกาสนะคะ มันเหมือนสิ่งที่คุณเห็นน่ะ แล้วคุณดูนะไอ้กบเขียวเนี่ยมันสะดุดตาแอนมาก แล้วสิ่งที่ได้เนี่ยเป็นโอกาสสีเขียวด้วย คุณอาจจะมองว่าใครก็ได้ แต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกไม่ได้ เธอคู่ควรกับคนที่ดีเท่านั้น เราต้องเป็นคนที่มีความมั่นคงดูแลเธอได้ จะต้องเป็นคนที่ซื่อสัตย์กับเธอรักเดียวใจเดียว และจะต้องเป็นคนที่ไม่งี่เง่าด้วยนะคะ จะต้องมีความเป็นผู้ใหญ่ เพราะฉะนั้นเนี่ยบอกเลยว่าคุณจะได้เจอคนที่ดีนะ แต่คุณก็ต้องอดทนรอ และอีกอย่างอันมองว่าเขาน่าจะเป็นคนหน้าตาดีดูดีมีเสน่ห์ เป็นคนที่ประสบผลสำเร็จหรือในอยู่ในพวกสื่อโซเชียลออนไลน์อย่างเงี้ยก็ได้นะคะ หรือจะเป็นคนที่เรียกว่าคุณอาจจะดีลกับ Twin Flame เมื่อกี้ไพ่ตกนะคะ ซึ่งที่ยานไปหยิบมาก็จะเป็น King of Cups นะคะ อืมนะ บางคนเนี่ยเห็นไหมมีแก้วสีฟ้า ถ้าไม่เห็นว่าบางคนเนี่ยกำลังคิดถึงใครอยู่ถามว่ามันเป็นเขาได้ไหมได้ แต่ถ้าใครที่โสดสนิทอะยังไม่ชัวร์ยังไม่ชัดเจนเนี่ย มันก็จะเป็นคนที่คุณแบบไม่ชัวร์นั่นแหละ High Priest นะคะ ก็คือบอกให้รู้เลยว่าต้องเชื่อเซนส์ตัวเองเนาะ ต้องเชื่อเซนส์คุณ แต่คิดว่ากองเนี้ย คุณจะได้สมหวังนะ คุณจะเจอรักแท้ คุณไม่ต้องสนใจอายุคุณหรอก ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ จะสี่สิบห้าสิบเราก็ยังเจอได้ความสุขตอนท้ายๆนะคะ ถ้าเราคิดว่าเราคู่ควรกับความสุข เราคิดว่าเราเหมาะสมกับความสุขที่ดีนะคะ เราเชื่อว่าเราจะได้เจอสิ่งดีๆอ่ะ เราก็จะได้เจอนะ สิ่งที่คุณคิด มันก็คือสิ่งที่คุณสร้างขึ้นมา เนี่ย บางทีเราคิดอะไรอยู่เนี่ย มันจะเป็นโอกาสให้กับเราวันข้างหน้า แอนมองว่ากองที่สองเนี่ย คุณมี คุณเป็นคนที่มีพลังงานความคิดสูง อะไรก็เกิดขึ้นได้ ถ้าคุณเชื่อนะ จริงๆ อะไรก็เกิดขึ้นได้จริงๆนะคะ ไม่มีความบังเอิญอยู่บนโลกนะคะ บางทีมันเข้ามาแค่แบบจะยื่นเป็นโอกาสให้คุณว่าคุณต้องการไหม เอ้ย คนนี้สนใจไหม ถ้าสนใจเดี๋ยวฉันจะได้แบบทำเรื่องให้เธอนะคะ Welcome happiness คุณจะมีความสุข สมหวังในความรัก Divine Love นะคะ it manifesting in me ก็ให้รู้ไว้เลยคุณเนี่ยเป็น คุณใช้กฎแรงดึงดูดได้ดี คุณเป็นคนที่เวลาคิดอะไรมักจะได้สิ่งนั้น ต้องระวังความคิดนะคะ มากๆเลย แล้วก็ให้รู้ไว้เลยนะคะว่าสิ่งที่คุณคิดสิ่งที่คุณสร้างคุณจินตนาการมันจะเกิดขึ้นกับคุณในวันข้างหน้า ถ้าคุณอยากจะกินสตรอเบอรี่หวานๆนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะดลบันดาลใจให้คุณไปเจอกับร้านที่ขายสตรอเบอรี่หวานๆ แต่ถ้าคุณคิดว่าโอ๊ยสตรอเบอรี่ทั่วไปมันก็เปรี้ยว มันก็จะทำให้คุณเจอสตรอเบอรี่ที่เปรี้ยว ฉะนั้นระวังความคิดนิดหนึ่งนะ เอ๊ะ เป็นอะไรกับกอง กองสองเป็นอะไรกับสตรอเบอรี่นะคะ โอเค ขออีกสักใบแล้วกัน เป็นตั้งแต่กองหนึ่งด้วย ถ้าเกิดแบบใครมาจากกองหนึ่งนี่ก็ชัดเจนนะ เพราะในกองหนึ่งแอนก็จะมีแบบเกินเกินความรักนิดหนึ่ง แต่มันยังไม่ชัดเจนเท่ากองนี้นะคะ Inner Sense เชื่อเซนส์คุณสีแอนมองว่าคุณอาจจะฝันเห็นคนคนนี้แล้วก็ได้คุณอาจจะเจอเขาผ่านทางสื่อโซเชียลออนไลน์ หรือคุณอาจจะคุยกับคุยอยู่กับเขาก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเป็นคนคุยที่ลักษณะไม่ชัดเจนเนาะก็ได้นะคะ แต่อย่างไรก็ตามบอกเลยว่าคุณและเขาเนี่ย อะไรก็เป็นไปได้อะไรเกิดขึ้นได้ขึ้นอยู่ที่ความเชื่อความศรัทธาและความต้องการของคุณด้วยนะคะ อืมไพ่ believe and trust แอนว่ามันใช่แล้วแหละ แต่คุณไม่เชื่อ คุณยังเชื่อไม่ได้ เพราะในความเป็นจริงมัน มัน มันไม่ ไม่มีอะไรแบบเนี้ย <laughs> ในความเป็นจริงมันไม่มีอะไรแบบเนี้ย นะคะ มันไม่มีอ่ะ มันเป็นไปได้ยาก เราจะเจอแค่ในหนัง ใน movie เอ่อ ในหนัง ใน fairy tale อะไรพวกนี้เนาะ เรื่องเล่าที่มันเป็นแบบแฟนตาซีนะคะ แล้วไพ่ก็ค่อนข้างจะออกมาเป็นแฟนตาซีจริงๆ แต่เขาบอกว่าสิ่งที่คุณขอ สิ่งที่คุณเชื่อมันจะเป็นจริงนะ อืม คิดดูเอาแล้วกันนะคะ บอกแค่นี้เลยนางฟ้าแบบก็ลองขอสิ เดี๋ยวฉันจะเสกให้เธอนะคะ ตอนนี้ก็เอาเวลาไปดูแลตัวเองก่อนละกันนะคะ ดูแลสุขภาพ กินอาหารมีประโยชน์ นะคะ อย่าคิดอะไรมาก เพราะฉะนั้นแอนมองว่ากองสองคุณจะได้เจอความรักที่ดี และขอให้คุณดูแลตัวเองไปก่อนนะ ช่วงนี้ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ อย่าปล่อยปละละเลย ทำอาหารทานเอง กินผักกินผลไม้ อ่า พักผ่อนเพียงพอนะคะ การพัฒนาร่างกายเราสุขภาพเราให้ดีขึ้นมันหลายปัจจัย การกินหลักการออกกำลังกายเสริมนะคะ แล้วก็การนอนสำคัญมากๆเลยนะคะ ดูแลตัวเอง เอาเวลามาดูแลตัวเองก่อน ใครที่มีความรู้สึกว่าหลายๆคนอาจจะว่างงานหรืออะไรอย่างนี้หรือเปล่า ก็เอาเวลามาดูแลตัวเองเนี่ยดีนะ แล้วเดี๋ยวคุณจะพบเจอกับสิ่งใหม่ ยิ่งเรารักตัวเองเราจะดึงดูดอะไรดีๆใหม่ๆเข้ามาได้เยอะเลยค่ะ ประมาณนี้นะคะ สำหรับใครที่เลือกกองที่สองเดี๋ยวเราไปต่อกองที่สามเลย สำหรับใครที่เลือกกองที่สามนะคะ ฝากกดไลค์ Subscribe แชร์ กระดิ่งติดตามให้กับช่องนี้คลิปนี้ด้วยนะคะ เป็นการอ่านแบบ General อยู่นะคะ ก็แนะนำมาดูส่วนตัวได้ที่ v star เก้าเก้าเก้า จะชัวร์กว่าชัดเจนกว่า เป็นดวงของคุณโดยตรงจะแม่นยำกว่านะคะ ถามได้ทุกเรื่อง บางเรื่องที่คุณไม่กล้าเปิดใจนะคะ เป็นเรื่องที่ sensitive มากแค่ไหน หรือคุณไม่กล้าปรึกษาใครจริงๆ กลัวว่าจะไม่มีคนเข้าใจมาได้เลยค่ะ เดี๋ยวจะได้ช่วยแก้ไขหาทางออกให้ แล้วก็ confirm ให้คุณได้เหมือนกันนะคะคุณเลือกกองเขียว ไพ่ใบแรกออกมาก็สีเขียวนะคะ มองว่าการงานการเงินกำลังจะโดดเด่นนะคะ เก้าเหรียญ ออกมาเขียวมาจีเลย กองอื่นไม่ค่อยได้ไพ่เหรียญนะ แต่กองนี้เปิดมาก็มาเต็มๆเลย หกถ้วยนะคะ แล้วก็ต้องระวังด้วยนะ บางทีคุณ บางคนแอนมองว่าคุณน่าจะคิดถึงเรื่องวันๆ เออไม่ใช่สิ เรื่องวันๆนะคะ เรื่องเก่าๆเดิมๆอะไรอย่างเงี้ย ระวังว่าถ้ามันเป็นเรื่องไม่ดีคุณจะดึงดูดกลับเข้ามาในวันข้างหน้าได้นะ หรือในปัจจุบันได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยมีโอกาสที่คนเก่าจะ return สิ่งเก่าๆจะ return ก็เป็นลักษณะแบบมีโอกาสได้เจอเพื่อนเก่า อยู่ก็มีเหตุให้ไปเจอเพื่อนเก่า เจอคนเคยรู้จักเก่า เจออาจารย์เก่า เจอแบบ อะไรเก่าๆอ่ะ คนแบบที่คุณเคยแบบ ร่วมงานด้วยหรือเคยเจอด้วยเคยเรียนด้วยอะไรเงี้ยได้หมดเลย เคยเป็นเพื่อนด้วยเคยคุยด้วยมีโอกาสที่เขาจะวนกลับมาเป็นลักษณะคนคุยเพื่อนได้นะคะ ก็เอ่อถ้าไม่อยากเจอใครก็อย่าไปคิดถึงคนนั้นนะ เดี๋ยวเขาจะวนกลับเข้ามา แล้วก็เด่นในเรื่องของการงานนะคะ ช่วงนี้นางฟ้าเทวดาบอกว่า โอเค งานจะยุ่ง งานจะเยอะนะคะ ก็จริงแต่เงินก็จะตามมาดวงการงานการเงินเปิด ถามว่ามีโชคลาภไหม มันจะมาจากความพยายามคุณเองนะคะ ทำในสิ่งที่คุณรักซะ ใครที่อยากจะทำอะไรในรูปแบบที่คุณอยากทำ บางคนเนี่ยอาจจะไม่รู้ว่า เอ๊ะ ฉันจะทำอะไรดีเนาะ ถ้าคุณมีเป้าหมายมีแผนการที่จะเปิดร้านนะคะ เปิดร้าน อ่า ต่างๆเนาะ ร้านอาหาร ร้านขนม ร้านธุรกิจกิจการอะไรเงี้ย ได้หมดเลยนะคะ แต่ อ่า สำหรับนี้ก็จะเป็นแบบขนมนิดนึงนะคะ เป็นของทานเล่นของดื่มนะ ก็ ประมาณนั้นนะคะ แล้วคุณได้ตัวเลือกที่อยู่ในน้ำด้วยก็ไม่แปลกนะคะ ส่วนบางคนก็จะอยากเปิดร้านอื่นๆ เสื้อผ้าแฟชั่นอะไรเงี้ยได้นะคะ คือถ้าคุณคิดจะทำอะไรเป็นของตัวเองนะคะ เปิดไลฟ์สด เปิดขายของอะไรเงี้ย เอ่อ ทำได้จะดี แต่ใช้เวลานานในการสร้าง ใช้เวลาในการสร้างตัว สร้าง สร้างชื่อเสียงค่อนข้างนานอยู่ แต่มันจะดีนะคะ มันจะโอเคอยู่ แล้วก็ บอกเลยว่าให้คุณเนี่ยเชื่อมั่นในความคิดของตัวเองนะคะ เชื่อมั่นในไอเดียของคุณเอง เวลาจะทำงานทำโปรเจกต์อะไรเหมือนกัน เชื่อมั่นซะ เดี๋ยวมันจะมีการพัฒนาไปข้างหน้า เพราะเห็นว่าถ้าคุณคิดจะหางานเสริมนะคะ คุณจะมีเงินเก็บมากขึ้น คุณจะมีแบบ มันจะโอเคอะ มันจะแบบทำให้คุณมีแบบ มีเก็บนะคะ แล้วไพ่บอกว่าในวันข้างหน้าคุณจะมีเงินนะคะ คุณจะมีเงินก้อน คุณจะมีเงินเก็บ คุณจะมีเงินกิน คุณจะมีเงินเที่ยว ซึ่งดีมาก ตอนนี้คิดอะไรก็ขออยากจะให้คุณทำแบบนั้นไปก่อนนะคะ แล้วก็สำหรับบางคนเรื่องความรักนะคะ อย่าเพิ่งไปสนใจนะ สนใจเรื่องงานเรื่องเงินไปก่อนดีกว่านะคะ โฟกัสที่ตัวเองทำในสิ่งที่เราชอบนะคะ แล้วก็จะ เดี๋ยวมันจะมีความก้าวหน้า มีความมั่นคงในด้านการงานการเงินแน่นอน เพราะดวงการงานดวงการเงินของคุณกำลังจะเปิดนะคะ สิบถ้วยออกมาคุณจะมีความสุข คุณจะมี passion ในการทำงาน ใครที่ยังไม่รู้ว่าจะต้องทำอะไรนะคะ ก็คิดแล้วก็ทำเนี่ย คิดแล้วทำได้เลยนะคะ มันจะดีแน่นอน ส่วนบางคนแอนมองว่าไปทำบุญนะคะ ไปทำบุญ ไปไหว้พระ ไปบริจาค เล็กๆน้อยๆก็ได้นะคะ ไม่ต้องซีเรียสมากนะคะ ทำกับคน ทำกับสัตว์ได้หมดนะคะ ขอให้ทำในสิ่งที่เรา enjoy ที่เราชอบนะ คิดอยู่ว่า เอ๊ะ พอแอนพูดถึงว่าการไปทำบุญแล้วก็แบบตั้งใจอยากจะไปแจกอาหารแมว อยากจะไปปล่อยปลา นั่นคือสิ่งที่คุณต้องทำ คุณคิดอะไรออกปุ๊บ ไปทำสิ่งนั้นดีกว่านะคะ มันจะช่วยเปิดดวงการเงินการงานให้กับคุณจริงๆนะ มันจะช่วยเลยล่ะ มันจะช่วยจากอะไรที่มันติดติดขัดขัดนะคะ เอ่อ มันจะช่วยแบบปล่อยเลยนะคะ มันจะช่วยแบบ เขาเรียกอะไร มันจะราบรื่น มันจะโล่งขึ้นมานิดนึงนะคะ แต่เห็นว่าคุณจะมีความสุขกับการทำงาน หรือคุณจะได้ทำในสิ่งที่คุณรักที่คุณชอบนะ แต่คุณอาจจะต้อง take action เองก่อนนะคะ เหมือนกับ ทำทำไปเลยอะไรเงี้ย เหมือนเปิดทางให้ตัวเอง ทำให้ตัวเอง แล้วก็ไม่ต้องไปคิดอะไรมากนั่นเองนะคะ แต่เดี๋ยวดวงการเงินการงานก็จะมั่นคงขึ้นจะดีขึ้นกว่าเดิม สำหรับใครที่มีปัญหาตรงนี้สบายใจได้เลย เดี๋ยวคุณมีกินมีใช้มีเก็บมีเยอะกว่าที่คุณคิดอีกนะคะ คุณรู้อยู่แล้วว่าคุณทำได้ นางฟ้าบอกว่าคุณทำได้ คุณรู้อยู่แล้วคุณเป็นคนเก่งอ่ะ คุณทำได้อยู่แล้ว ถ้าคุณคิดจะทำอะไรคุณทำได้ แต่แค่คุณอาจจะเป็นพวกแบบ ช่วงนี้อาจจะเครียด ช่วงนี้อาจจะหมด passion มันก็เลยทำให้คุณแบบรู้สึกไม่ค่อยอยากจะทำอะไรสักเท่าไหร่หรือเปล่า อากาศร้อนด้วยเปล่า อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะเป็นช่วงซัมเมอร์พอดี อ่า นะคะ ก็นั่น แต่ว่าแอนเห็นว่าคุณจะต้องเข้าหาธรรมชาติ เข้าวัด ไปสถานที่ใกล้น้ำนะคะ มันจะได้ช่วยเคลียร์พลังงาน toxic ออกจากตัวคุณได้ด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวคุณก็จะรู้สึกดีมีความสุขอีกครั้งนะคะ อืม คุณได้ไพ่ go into nature นะคะ เพิ่งพูดไปแบบก็คือให้ไปหาธรรมชาติ เข้าหาธรรมชาติ อยู่กับธรรมชาติบ้าง มันจะได้ซึมซับนะคะ สิ่งดีๆ พลังงานดีๆ จาก ธรรมชาตินั่นเองนะคะ ก็ได้เข้าวัดเข้าหาธรรมชาติไป relax ไปพักผ่อนบ้างอย่าเครียดนะคะกองนี้ แล้วเดี๋ยวชีวิตคุณก็จะดีขึ้น การงานการเงินก็จะดีขึ้น ไพ่บอกว่า step by step ค่อยๆทำทีละนิดทีละน้อยนะ ถ้าคุณคิดออก step แรกก็ลองทำดูก่อนแล้วเดี๋ยว เอ่อ อย่าเพิ่งไปคาดเดาคาดหวังอะไรมาก อย่าเพิ่งไปอะไรมาก เวลาทำอะไรจะลงทุนอะไร อย่าเพิ่งไปคิดถึง outcome อย่าเพิ่งไปคิดว่าฉันต้องต้องได้เงินประมาณนี้เดือนนี้อะไรเงี้ย ให้รู้แค่ว่าคิดง่ายๆตรงที่ว่าเราจะต้องทำแล้วให้มันแบบหมุนได้ก่อนก็ได้นะคะ ไม่ต้องคิดอะไรมาก ทำไปคิดว่าเอ้ยเดี๋ยวมันก็ดีเดี๋ยวมันก็ได้อะไรเงี้ย แล้วมันก็จะเป็นอย่างนั้นจริงๆนะคะ เขาบอกว่าให้คุณเนี่ยอดทนและเข้มแข็งนะคะ กล้าที่จะตัดสินใจ กล้าที่จะเลือกในสิ่งที่เราอยากจะทำนะ ต้องแบบมั่นใจในตัวเอง ต้องกล้าแล้วก็ต้องเข้มแข็งด้วย เวลาจะทำอะไรก็ขอให้มั่นใจเลยว่ามันจะออกมาดีนะคะ อย่าไปสับสน อย่าไปลังเลอีก ตัดสินใจแล้วตัดสินใจเลย ไม่ต้องกลับไปคิดอีกนะคะ ไอ้เห็นว่าคือค่อยๆทำทีละนิดทีละหน่อยได้ ค่อยๆหาทางออก ค่อยๆจัดการ แล้วสุดท้ายขอให้คุณเข้มแข็งยังไงคุณก็จะก้าวผ่านปัญหาต่างๆ อืม อ๋อ ไพ่ก็ออกมาดีนะ ไอ้ไม่เคยเห็นไพ่ใบนี้เลย เพราะไม่ค่อยได้ใช้สำหรับนี้ด้วยล่ะ ใช้เวลาในการตัดสินใจได้ไม่ต้องรีบนะคะ มันไม่จำเป็นต้องรีบ ซึ่งเป็นสิ่งเดียวที่ไอไม่ได้พูดว่าจะต้องแบบทำเลย ไอเห็นแบบว่า เออ คิดอะไรได้ก็ลองทำดูได้ แต่ว่าคุณไม่จำเป็นต้องแบบรีบนะคะ มันยังมีเวลาให้คุณได้แบบหายใจอยู่บ้างนะคะ ได้ลองแบบดู แต่ขอให้คุณทำอ่ะ อืม พอคุณได้ไพ่อีกอันหนึ่ง ให้เดินไปข้างหน้า อย่าไปกลัวนะคะ อะไรจะเกิดให้มันเกิด นางฟ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะคอย support คอยเป็น backup ให้คุณเองนะคะ แล้วก็มาดูใบสุดท้ายกัน มีอะไรอีกนะคะ สำหรับกองนี้ มีอะไรอีก <coughs> นะคะ แป๊บนึงนะ ไอไม่ออกนะคะ ติดกันหมดเลย ให้คิดว่ามันง่าย แล้วมันจะง่ายอย่างที่คุณคิดจริงๆนะคะ อย่าไปคิดว่าอะไรมันยาก บางครั้งอะความคิดเรา แล้วคุณได้คำว่า fresh air นะ เหมือนกับไพ่นี้เลยให้เข้าหาธรรมชาติเนี่ย ไปหาที่โล่ง เข้าสวนสาธารณะนะคะ อยู่กับธรรมชาติบ้างอะไรบ้าง มันจะช่วยให้รู้สึกดีขึ้นจริงๆนะคะ รับลมรับแดด เอ่อ รับบรรยากาศสบายๆ มันก็จะทำให้เรารู้สึกดีขึ้นมาได้นะ แต่ว่าของคุณมันแบบขึ้นใกล้น้ำด้วย ไปนั่งแบบเอาอะไรนะ เหมือนไปนั่งแบบใกล้น้ำอะไรเงี้ย ทานข้าวใกล้ริมแม่น้ำเงี้ย หรือจะไปนั่งเล่นๆชิลๆก็ได้ ใครที่แบบอยู่ต่างจังหวัดใกล้ทะเลใกล้น้ำตกเนี่ยคือแบบดีเลยค่ะ ใจดีมากๆเลย ไปใกล้น้ำใกล้ธรรมชาติได้จะดี แต่ถ้าใครมีแบบอยากไปทริปนะคะ มีวางแผนว่าเอออยากจะไปทางต่างจังหวัด อยากไปเข้าหาธรรมชาติ ไปทะเลไปน้ำตกอะไรประมาณนี้ ก็ถือว่าจะเป็นทริปที่ดีที่สุดให้ อาจจะเป็นทริปที่ดีให้กับคุณเลยนะคะ แล้วก็คิดอะไรก็คิดง่ายๆ แล้วก็ค่อยทำก็ได้นะคะ เหมือนกับบางทีที่อาจจะพูดเมื่อกี้ก็คือแบบบางครั้งเราคิดก่อนที่เราจะทำอ่ะ มันจะทำให้เรากลัว จริงๆ มันจะทำให้เราโอ้คิดนู่นคิดนี่คิดนั่น แต่อันเคยมีหลายครั้งเลยจนจนแบบรู้สึกว่าบางทีแบบไม่รู้จะคิดทำไม เป็นคนที่แบบว่า The Fool จัด ก็ไม่คิดอะนึกจะทำอะไรก็ทำ เออมันได้ก็โอเค มันไม่ได้ก็ไม่เป็นไร จะได้รู้ว่าไม่ต้องไปทำอีกแค่นั้นเองนะ ชีวิตมันก็คือการเรียนรู้ มันก็คือประสบการณ์ ถ้าเราหมดแต่กลัวเราก็จะไม่พัฒนาตัวเองนะ แต่ไพ่แบบกองของคุณมันจะเป็นเหมือนกับว่า คุณจะต้องผลักดันตัวเอง จะต้องก้าวออกจาก comfort zone ต้องเดินไปก่อน แล้วเดี๋ยวโชคชะตาสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะเป็น backup ให้นะคะ แต่จะให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นำทางคุณเลยไม่ได้นะคะ คุณจะต้องกล้าที่จะ เอ่อ เดินหน้าด้วยตัวเองก่อน เพราะว่าคนกองที่สามเนี่ย คุณมีความกลัวเยอะ คุณคิดเยอะ คุณแบบ คุณเป็นคนที่มีเหตุและผลไง คุณฉลาด คุณเก่ง แล้วมันก็เลยพออยู่กับความเป็นจริง เราก็จะซึมซับ เอ้ย ทำแบบนี้แบบนั้นไม่ work ทำแบบนั้นไม่ work แต่บางครั้งอะ เราแค่ต้องลอง ต้องก้าวผ่านเหตุและผล แล้วลองลองดูก่อนนะคะ คุณอาจจะเห็นมุมมองใหม่ที่คุณไม่เคยเห็น เขา เขาเรียกอะไรนะ ถ้าเราไม่ลองกินดูอะ เราก็ไม่รู้รสชาติหรอก ให้คนอื่นมาบอกเราแค่ไหน หรือเราไปเห็นเรียนรู้มาแค่ไหนอะ มันก็ไม่เท่ากับการที่เราทำเองนะคะ ประมาณนี้ เพราะฉะนั้นอยากให้คุณทำเอง ทำก่อน ลุยก่อน อย่างแอนก็แบบลุยมาเยอะเหมือนกัน มันก็มีทั้งดีและไม่ดีนะคะ แต่สุดท้ายมันก็จะทำให้เราเรียนรู้ว่าอันไหนควรที่จะลุยหรือไม่ลุย <laughs> นะคะ ก็ถือว่าเป็นบทเรียนสีสันเกิดมาทั้งทีเราก็ต้องใช้ชีวิตให้ครบรสทุกรสชาติทุกด้านจริงๆนะคะ ประมาณนี้นะคะ โอเค เป็นกำลังใจให้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ